สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมา ประกอบเครื่องปรินเตอร์นะครับ เป็นเครื่องปรินเตอร์ DIY นะครับ ซึ่ง part ชิ้นส่วนเนี่ยเราก็โหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเจ้าพวกเนี้ย ผมก็ ถอดมาจากเครื่องเก่านะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปของผมนะครับ มันก็จะใช้เจ้า part ชิ้นแบบนี้แหละ ในการประกอบนะครับ แล้วก็ปริ้นขึ้นมาได้แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาทำความสะอาดนะครับ แล้วผมแกะชิ้นส่วนออกมาทั้งหมดแล้ว แล้วก็อัปเกรดโครงนะครับ เครื่องปริ้นนะครับ และทำความสะอาดนะครับ เมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะมี เนี่ยครับ เป็นคราบ สายพานมั่ง คราบจระบีมั่งอะไรนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้การปริ้นของเราเนี่ยอาจจะสะดุดด้วยนะครับ เนี่ย ผมก็อาจจะระบีไปเยอะเนาะด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ เราก็จะมาทำความสะอาดกันทั้งหมดก่อนเนาะ แล้ว ผมก็จะมาประกอบ แล้วก็ลอง test print นะครับ โดยที่เราจะอัปเกรดเครื่องในวันนี้นะครับ เราก็จะอัปเกรด เป็น อันนี้ผมลองประกอบไปแล้ว เป็นตัว linear นะครับ ใส่ตัวนี้ไปในแกน Y ครับ เพื่อให้ไม่ให้มัน สั่นนะครับ เพราะว่าจากของเก่านะครับ จะเป็นตัวล้อนะครับ มันก็จะมีปัญหาเยอะ เวลาขยับเร็วหรือว่า เวลาสั่นสะเทือนนะครับ มันก็จะสั่นสะเทือนมากนะครับ แล้วก็ บอร์ดนะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราก็จะเปลี่ยน driver นะครับ เป็น TMC นะครับ เราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็จะมาเริ่มประกอบ โครงกันได้เลยครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ ทำการประกอบเครื่องนะครับ ขึ้นโครงให้เสร็จนะครับ แล้วก็ ใส่เจ้าตัวอุปกรณ์ที่เราจะนำมาอัปเกรดเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว BL Touch นะครับ หรือว่า บอร์ด driver ใหม่นะครับ แล้วก็ตัว Linear นะครับ เราก็จะประกอบโครงขึ้นมาก่อนนะครับ และในคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาทดสอบ การปริ้นนะครับ การอัพโปรแกรมนะครับ ว่าเราได้ แก้เฟิร์มแวร์นะครับ เพิ่มโค้ดตรงไหนไปนะครับ ในการ อัพเครื่องนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ถูกใจหรือ ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ